ความรักเกิดขึ้นได้อย่างไร ประการที่หนึ่ง ประการที่สองจะรักษาความรักให้ยั่งยืนได้อย่างไร ขออนุญาตตอบคำถามสองประการนี้ในกรอบนี้ในวันนี้ อันที่หนึ่งการที่วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนาะหลายๆคนก็จะมองว่าการแสดงออกความรักที่คนทั้งหลายเขาทำกันมีการให้ดอกไม้อะไรต่างๆบ้าง บางคนถึงขนาดบินไปต่างประเทศเพื่อจะไปแสดงความรักเพื่อจะไปหาที่จะเป็น location จะเป็นพรีเวดดิ้งอะไรก็ตามแล้วแต่ไปถึงทัชมาฮาล ถ้าทัชมาฮาลเป็นอนุสรณ์สถานของความรักระหว่างที่กษัตริย์สร้างขึ้นมาเพื่อน้อมระลึกถึงเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของพระองค์ต่อนางอันเป็นที่รัก วัดสมนัสก็เป็นสถานที่เรียกว่าเป็นทัชมาฮาลแห่งความรักในประเภทวัดในทางพระพุทธศาสนาที่กล่าวได้เช่นเดียวกันกับทัชมาฮาล หมายความว่ารัชกาลที่สี่ทรงสถาปนาทรงสร้างวัดนี้ด้วยวัตถุประสงค์เช่นเดียวกันกับทัชมาฮาล ก็คือพระองค์ลำลึกนึกถึงนางอันเป็นที่รักของพระองค์ ก็เลยได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาชื่อว่าสมนัสเพื่อจะเป็นอนุสรณ์สถานลำลึกถึงความรักของพระองค์ต่อพระนางอันเป็นที่รัก ทีนี้ย้อนกลับเข้ามาถึงหลักใหญ่ใจความคำถามที่ว่าความรักเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ต้องมีเงื่อนไขอันที่หนึ่ง assumption อันที่หนึ่ง ข้อตกลงเบื้องต้นก่อนว่าเราจะต้องเชื่อในพระปัญญาของพระพุทธเจ้า ถ้าเราเชื่อในพระปัญญาของพระพุทธเจ้า เชื่อในพระไตรปิฎก ก็จะมีหลักการมีคำสอนอธิบายไว้ว่า ความรักนั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการ ประการที่หนึ่งท่านบอกว่าอุปมาท่านบอกอุปมาเหมือนกันกับบัวอาศัยน้ำกับอาศัยตม จึงบัวนั้นจึงเจริญเติบโตได้ฉันใด ความรักของคนเรานั้นก็อาศัยเหตุสองประการ ประการที่หนึ่งคือการที่เคยอยู่ร่วมกันมาในปางก่อน เคยเป็นคู่ผัวตัวเมีย เคยอยู่ร่วมกิน เคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมาในปางก่อน คือศาสนาพุทธเราเชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ความตายของปัจความตายของผู้เป็นปุถุชนนี้ยังคงแสวงหาชาติเกิดภพเกิดอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะวนเวียนพบกันไปอยู่อย่างนี้ นั่นคือเคยอยู่ร่วมกันมาในปางก่อนประการหนึ่ง ประการที่สองท่านบอกว่าการร่วมกันกรรมปัจจุบันนี่แหละ คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในปัจจุบัน ยังไม่ปิ๊งในครั้งแรก แต่ช่วยเหลือเกื้อกูลปรึกษาหารือคุยไปคุยมา เกิดความรักเกิดความเมตตาเกิดความผูกพันกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นนี่คือคำอธิบาย คือเรียกว่าบุพเพกตบุญญาตาการทำอยู่ร่วมกันในปางก่อนกับการที่ร่วมกันในปัจจุบันเกื้อกูลกันในปัจจุบันทำให้เกิดความรัก อันนี้คือคำอธิบายของพระพุทธศาสนาที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก คำถามต่อมาแล้วจะรักษาความรักให้ยั่งยืนได้อย่างไรสถาบันครอบครัวตอนนี้คลอนแคลนมาก ทัศนคติของผู้คนเปลี่ยนไป ความอดทนเราต่ำลง ความอดทนในครอบครัวต่ำลงเมื่อก่อนเราเป็นครอบครัวขยายมีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายคนหลายวัยอยู่ในบ้านเดียวกัน จะบ่นจะด่าขึ้นมานี่ต้องเกรงใจคนแก่คนเฒ่าคนลูกคนหลานบ่นก็ไม่ได้ต้องอดต้องทนเพราะนั้นความอดทนของคนสมัยก่อนนี่ อดทนด้วยตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยบริบทของครอบครัวขยายนะขณะนั้นส่วนหนึ่ง ปัจจุบันเราอยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมีย ความกระทบกระทั่งของผู้คนนี่เกิดขึ้นได้ง่ายไม่ต้องเกรงใจคนรอบข้างไม่มีปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลูกคุณหลานอยู่ คนสมัยนี้จึงอดทนต่ำรอคอยได้น้อย ทีนี้หลักการของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนอย่างไรว่ารักอย่างไรให้ยั่งยืน ก็ต้องบอกว่าคือคารวาสธรรม ธรรมที่พระพุทธองค์ประทานมาให้ว่าหลักของ คนครองเรือนที่เรียกว่าคารวะคาระคาระคาระนี่แปลว่าเรือนอาวาสนี่คือการอยู่ธรรมสำหรับผู้อยู่ครองเรือน อันที่หนึ่งท่านเรียกว่าสัจจะ คนจะเป็นคู่ผัวตัวเมียจะรักกันจะยั่งยืนกันเนี่ยจะต้องมีสัจจะต่อกันคำว่าสัจจะหมายความว่า ซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่วอกแวก ไม่เจ้าชู้แล้วเพราะว่าได้ถือว่าคุณได้ตัดสินใจแล้วคุณได้ดูดีแล้วคุณได้พินิจพิจารณาคุณได้ร่วมหัวจมท้ายผ่านอะไรหลายๆอย่างมาแล้วเพราะฉะนั้นสองคนนี้จะต้องมี สัจจะมีความจริงใจมีความซื่อตรงต่อกันในเรื่องของความรัก ประการที่สองเมื่อความเมื่อมีซื่อตรงต่อกันแล้วจะต้องมีธรรมะ ธรรมะแปลว่าการข่มจิตข่มใจข่มอารมณ์ตัวเองคืออดทน ในเรื่องที่ไม่สบอารมณ์เคยวอกแวกเคยโวยวายก็จะต้องลดการวอกแวกโวยวายลงบ้าง ใจเขาใจเราคู่ผัวตัวเมียอันนี้คืออันที่สอง ต่อมาข้อที่สามคือขันติ ขันติแปลว่าความอดทนคืออดทนต่อ ภาระงานที่จะต้องเพิ่มขึ้นธรรมะเป็นความอดทนทางด้านอารมณ์ทางด้านจิตใจขันติเป็นการอด อดทนทางด้านภาระหน้าที่การงานที่จะต้องเพิ่มขึ้นมา ความเป็นการสร้างครอบครัวมันก็จะต้อง มีภาระเพิ่มขึ้น เป็นความเป็นผัวความเป็นเมียเมื่อก่อนในตัวคนเดียวตอนมันนี้มันเริ่มหลายอย่างขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าจะต้องมีความอดทนต่อ ภาระงานที่เพิ่มขึ้น สุดท้ายอันที่สี่ท่านเรียกว่าจาคะ แปลว่าการ เสียสละ การให้การแบ่งปันแบ่งปันในความเป็นคู่ผัวตัวเมียประการหนึ่งด้วยแล้วยังต้องแบ่งปันกับครอบครัวผู้ที่เกี่ยวข้องพ่อของผัวพ่อของเมียปู่ย่าพ่อตาแม่ยายอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่ามันก็มีคำสอนอื่นๆต่อไปเรื่องของทิศหกว่าจะต้องดูแลคนข้างหน้าคนข้างหลังคนที่อยู่เบื้องซ้ายเบื้องขวาบิดามารดาครูอาจารย์คำสอนของพระพุทธเจ้าจะยกเอาข้อใดข้อหนึ่งมาอธิบายแล้วจบสิ้นอย่างนั้นไม่ได้แต่คนปัจจุบันนี้อยากได้ความสำเร็จ สามวันรวยห้าวันรวยหกวันได้ล้านสิบวันยี่สิบล้าน ภาษาการตลาดเขาก็เลยบอกว่าต้องมีศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันไม่ใช่ว่านับถือศีลห้าแล้วศีลเสมอกันศีลเสมอกันในทางพุทธศาสนานั้นคือเสมอกันด้วยปัญด้วยพละห้า คือจะต้องมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันนี้คือความเสมอกันของคนคนนั้นความเสมอกันของผู้ของคน คำสอนของพระพุทธเจ้าเลยเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันมาเพราะฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่เป็นวัน วาเลนไทน์วันแห่งความรัก ก็มาดูความรักของพระพุทธศาสนาอย่างที่บอกไปแล้วว่าเออความรักเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการความรักจะยั่งยืนก็ด้วยฆราวาสธรรม ในนามของคณะสงฆ์ก็ขออำนวยอวยพรขออำนวยอวยชัยขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ขอบุญกุศล ขอความดีทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นปัจจัยเป็นกำลังให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเป็นผู้มีสัมมาปัญญาเป็นผู้รู้จักให้ทานรักษาศีลแล้วเจริญภาวนาคิดหวังสิ่งใดที่ชอบตั้งอกตั้งใจประกอบการงานใดๆไว้ขอให้สำเร็จลุล่วงสมประสงค์จงทุกประการเทอญ